ทีละสองครับทีละสอง รุดแน่นอนพี่น้องลักษณะนี้ครับ เนี่ย เหยื่อขึ้นมาข้างบนแบบนี้ นี่รุดแน่นอนครับ หาอยู่หากินครับผม หมานไผ่หมานมันครับพี่น้องไปลุยครับผม ครับผม ก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผม สวัสดีในตอนแรกครับ หาอยู่หากินพี่น้องมื้อนี้ครับ ยามแลงสีได้เวลาออกหาอยู่หากินแล้วครับผมเนาะแดดลมลมตกครับผม วันนี้ปักเบ็ดกันครับผม เมื่อกี้ผมได้เดินอ่าย้ายเบ็ดไปแล้วครับผมย้ายย้ายเบ็ดไปแล้วครับตาม คันนาครับผมเนาะ เดี๋ยวจะไปใส่กันเลยครับผมเป็นเหยื่อไส้เดือนเนาะที่ผมใส่มื้อนี้ครับผม ตะกี้น้ำมันไหลเดี๋ยวนี้น้ำมันลดแล้วก็เดี๋ยวจะไปใส่กันเลยครับผมเนาะหาอยู่หากินครับผม หมานไผ่หมานมันครับพี่น้องไปลุยครับผม ไส้เดือนใหญ่ก็ ใส่ตามตะขอเลยครับ ครับผมเดี๋ยวขอทิ้งท้ายไว้หลังนี้เนาะมีใส่เบิ้งเป็นหลังสุดท้ายครับผม ก็จะขอใส่ให้มันแล้วก่อน เดี๋ยวจะมาลุ้นกันครับผมตอนลุ้นมันจะม่วนกว่าครับผม <laughs> ตอนใส่กับบ๊อบปันไดครับผม ก็ ใส่เดือนใหญ่ก็จะเอาเป็นกรรไกรตัดเนาะนี่ครับผม ใส่ตามตะขอแบบนี้เนาะ เขียดเริ่มหายากเพราะว่าบ่มีฝนครับ น้ำเริ่มลดแล้วน่าจะเบิดฝนแล้วล่ะครับ ครับไปออกหาอยู่หากินคอหายมันๆครับผมไป ครับทุกคน ก็ได้เวลาแล้วเนาะตอนนี้ หนึ่งทุ่ม สิบสองนาทีครับผมนี่ หนึ่งทุ่มสิบสองนาทีไปครับผม <laughs> ลุ้นกันครับผมว่าเราจะหมานสำใดเนาะ ครับผม หลังแรกผมก็ได้ยินเสียงแล้วครับผม นั่น นั่นนั่นนั่น <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับผม เป็นปลาคอครับผมนี่ ใส่สวยอยู่ <laughs> แต้มแรกแหกหมานครับผม นี่ แต้มแรกแหกหมานครับผม หลังนี้บ่ถือ เดี๋ยวใส่เงี้ยไว้ครับ หลังนี้มีอาการทุกคน เรียบร้อยเนาะครับหลังนี้ อู้ <laughs> ปลา นี่ครับ นี่เป็นปลานี่ <laughs> ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวหรือว่าปลาตะเพียนนี่แหละ ที่เขาเอิ้นกันเนาะ <laughs> มาแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยนี่ แต้มที่สอง หลังนี้ก็โดนครับ โอ้โห หลังนี้เป็นปลาเข็งใหญ่ครับผม เพี้ย ปลาเข็งบักใหญ่เลยครับ หืม นี่ สามนิ้วเลยครับผม เนื้อไส้เดือนแบบนี้แหละครับผม ได้หลากหลายครับ หลังนี้ถือพี่น้อง โอ้โห ปลาเข็งครับผมป้าดปลาเข็งมีตัวใหญ่ครับ เนี่ย นี่โต สามนิ้วเลยครับ ปลาเข็งมีตัวใหญ่ครับ โอ้โห รุดแน่นอนพี่น้องลักษณะนี้ครับ เนี่ย เหยื่อขึ้นมาข้างบนแบบนี้ นี่รุดแน่นอนครับ โดนพี่น้องหลังนี่เห็นแต่ขาวๆ <laughs> โอ้ตัวหน่อยเกินนี่ <laughs> เอาครับเอากันพี่น้องนี่ หลังนี้ก็เอาครับพี่น้อง นี่ <laughs> ใส่บอลใหญ่ไปไหนครับผม ใส่ ปลาปลาแดดเดียว กินดีขนาดครับผมเหยื่อไส้เดือน <laughs> ดูพี่น้องหลังนี่ครับ นี่ แต่ว่ามันตาย เสียงมีเสียงพี่น้องหลังนั่นฝั่งนั่น นี่ครับ หลังขนาดมีดินครับผมนั่น มีดินครับผม โอ้ <laughs> มีวันตัวใหญ่ ใส่อันเดียวกันพี่น้อง <laughs> ใส่เยาวชน อู้ติดดีขนาดครับผม เนี่ย หลายโตแล้ว หลังนี่ก็โดน ตัวนี้ใส่สวยอยู่ครับ ใส่แดดเดียว หลังสุดท้ายแล้วพี่น้องวัดถือครับผม กะได้ไล่เติมอยู่ครับผมรอบแรกเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันเนาะอยู่เฉียงหน้าครับ มาแล้วพี่น้องหมานแห้งครับผม ตัวตายมีสี่ตัวครับผม ตัวเป็น มีสิบเอ็ดตัว สุดยอดครับ เราลุ้นรอบหน้าพี่น้อง ว่ารอบหน้าจะหมาหรือเปล่าครับผม รอบนี้ได้ปลาทั้งเบิดสิบห้าตัวครับ ครับผม ได้เวลาเนาะ อีกสองนาที สี่ทุ่มครับเดี๋ยวไป ยามเบ็ดรอบที่สองกันครับผมเมื่อกี้ก็นอนเล่น อยู่เฉียงหน้าละไปะเดี๋ยวไปรุ่นรอบสองกันครับผม บ่ถือครับผมหลังแรก เรียบร้อยครับหลังนี้ โอ้โหปลาเข็งตัวสวยเลยครับพี่น้อง ปลาเข็งนี่ตัวสวยครับ พี่น้องได้ยินเสียงมาแต่ไกลครับผม เพียหลังเพีย นี่ หลังนี่มีดึงครับผม แล้วก็หลังนี้กัน สองหลังเลย โอ้ เป็นปลาเข็งครับผม <laughs> หลังนี้เป็นปลาเข็งครับผม หลังนี้ โอ้หลังนี้เป็นปลาคอน้อยครับผมนี่เห็นโตมันแล้ว นี่ สองหลังเลี่ยงๆเลยครับผม ปลาเข็งมีตัวที่สวยครับ โอ้ กินลึกก็เรียบร้อยครับผม ขอหน่อย <laughs> บ่น่าจะรอดดอกนี่ อุ้ย โอ้ หลังนี้ปลายังครับนี่ <laughs> ปลาสลัดพี่น้องนี่ โอ้ แบบหลากหลายแห้งครับผมเหยื่อตัวนี้ ติดปลาหลากหลายเลยครับ พี่น้องหลังนี้มีเสียงครับ ได้ยินเสียง นี่มัน โอ้โหตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้ ฮ่าฮ่า มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว โอเคผมใส่นี่ ใส่กำมือพอดีครับ เสียงมาอีกแล้วเสียงมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้หลังนี้หลังนี้ โอ้ ใส่สวยครับ ใส่กำมือพี่น้อง หลังนี้ติดจนตายพี่น้อง เพีย <laughs> นี่ ขนาดติดมินมินเด้ ยังตายอุ้ย คือมีตัวอย่างมามากัดอีกครับนี่เป็นห้อย สงสัยปลาใหญ่ พวกปลาใหญ่มันมากัดตัว ถือว่าหมานเติบพี่น้องหมานแห้งครับ เหยื่อนี่ ได้การครับผมช่วงนี้ หลังนี้ก็ติดพี่น้อง ตายคือกันนี่ เห็นแต่ขาวๆ แต่ว่ามีเสียงพี่น้องหลังข้างหน้าครับ มีตัวหรือเปล่า ใช่ละ โอ้นี่พี่น้องปลาเข็งครับ นี่ เป็นปลาเข็งครับผม โอ้โหติดดีขนาดครับผม ทีละสองครับทีละสอง ปลาเข็งมีตัวที่สวยครับ รอบแรกก็ได้หลายตัวเด้อครับ หอนเอง มาเบิ้งรอบสองพี่น้อง มาเบิ้งรอบสองกันครับ รอบสองมีตัวใหญ่ครับ ปลาเข็งตาย มีตัวตายครับ ปลาสลัดน้ำตัวตายเพียบเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัวครับตัวตาย นี่ครับตัวตายเพียบเลย สิบสามตัว โอ้ นี่แต่ปลาเข็งใส่สวยครับผมปลาคอใส่ใหญ่ก็มีอยู่ สองสามตัว แต่แปลกพี่น้องบ่มีปลาดุกครับผม ปลาดุกกะบ่ได้เลยครับปลาดุก มีแต่ปลาคอหน่อยรุ่น เยาวชน ก็ ถือว่าหมานเติมครับผมสำหรับค่ำคืนนี้เนาะ เบิ้งได้สองรอบยามได้สองรอบครับหมานอยู่ พอได้อยู่ได้กินครับผมจะได้ก็ ตอนเช้าอีกเทื่อนึงครับผมมาเจอกันเนาะ สำหรับคืนนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขชน หลับฝันดีครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่านครับผม เจอกันตอนเช้าครับ ครับผมก็ต้องขออรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆนะครับผม อรุณสวัสดิ์พี่น้องและก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผม ผมจะพามา เก็บเบ็ดครับผมตอนเช้า ครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ก็ได้ไปหลายตัวเลยครับผม ถือว่าหมานเติบเลยครับผม กับเหยื่อไส้เดือนเนาะเบ็ดสามสิบหลังครับเดี๋ยวตอนเช้านี้ มาลุ้นกันอีกรอบนึง ว่า เขาจะหมานขึ้นตอนกลางคืนมั้งครับ เดี๋ยวตอนเช้าไป ลุยกันครับผม หลังนี้บ่โดน อึ๊บโอ้หลังนี้ก็บ่โดนครับ อุ้ยหลังนี้ โดนบ่นี่ หลังนี้ก็บ่โดนครับ น่าจะหลุดครับผมลักษณะนี้ ลักษณะเหยื่อลอยอยู่ข้างบนนี่ เนี่ยแบบนี้ครับ หลุดแน่นอน บรรยากาศตอนเช้าก็ สดชื่นดีครับผม ลุ้นเบ็ดไปน้ำกันเรื่อยๆ หลังนี้ก็บ่ถือ โอ้หลังข้างหน้า โค้งแล้วโค้งแล้ว นี่ มีตัวบ่แค่นั้นล่ะอุ้ยมีแต้มครับพี่น้อง <laughs> โอ้โห แต้มแรกมาแล้ว ใส่บ่ใหญ่ครับผม <laughs> นี่ มาแล้วแต้มหนึ่ง ไปกันเรื่อยๆครับผม หลังนี้ก็มีดึงนี่ บ่ถือครับผม อืมหลังนี้ก็มีร่องรอยการดึง ถือหรือเปล่าแค่นั้นล่ะ บ่ถือครับ สิ้นสุดแล้วข้างหน้าในสิ้นสุดนี่ครับ ไปข้างหน้าทางนั้นต่อ ท่านนี่มีหลังใดแบบ ลุ่นระทึกเลยครับหลังนี้ก็ เฮ้ย อู้ ขาด เฮ้ย ยังกินขาดพี่น้อง ปูหรือเปล่าหรือว่าหอย คมเหมือนกันนะครับหอยน่ะปากมันน่ะ บักหอยเชอรี่คมเหมือนกันปาก อู้หลังนี่ พันปลาเขา โอ้โห รุดครับผมนี่ลักษณะนี่ อุ้ยรุดมาหลายหลังแล้ว บ่มีดินต้วมตามต้วมตามเนี่ยบ่ หลังนี้ก็บ่ถือ หลังนี้ก็บ่ถือเงียบๆเลยครับ หลังนี้ก็บ่ถือ เอ๊ะคือเงียบแท้ตอนเช้า หลังนี้พี่น้อง โค้งยังแห้งเลยครับ บ่ถือครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับผมนี่ ตะกี้ไหลบางอย่างแห้งเลยครับผมนี่ไหลไปนี่ บักหอยเชอรี่ไหล หลังนี่ กะบ่ถือ หลังนี้ก็บ่ถืออู้ น้องขาดดีขนาดครับผมเนี่ย นี่ ผมว่าบักหอยแท้เลยนี่ บักหอยกับคมเด้อปากมันครับ มันมากินเหยื่อไส้เดือนห้อง หลังนี้ก็ยังอยู่ซื่อๆอยู่ครับบ่ถือ หลังนี้ก็ อุ้ยหลังนี้ถือครับผม <laughs> แต่ว่าตาย <laughs> แต้มที่สองครับผม นี่ ตัวสวยอยู่ ก็เฮ็ดปลาแดดเดียวไปครับ มาแล้วสองแต้ม <laughs> ถือว่า ได้การอยู่ครับผม ตอนกลางคืนก็ได้หลายเติบอยู่ครับ หลังนี้ อุ้ยหลังนี้ก็ถือพี่น้อง ตายครับ <laughs> นี่ แต้มที่สาม <laughs> กินกับบ่ลึกปานใดนะครับ แต่ว่าคือตาย แต้มสามมาแล้ว ข้างหน้านี่เหลืออีก สองหลังครับข้างหน้านี่ เหลือเบ็ดอีกสองหลัง บ่ถือหลังนี้ เอาหลังนี้ถือครับ <laughs> โอ้โหป่าเพิ่น <laughs> โอ้ถือหยังมาเจาะนี่ เอาเอาคือกันล่ะพี่น้องพร้อมติดแล้ว เอาไปเฮ็ด เอาเฮ็ดปลาเกลือแดดเดียว เอา เดี๋ยวไปข้างหน้าต่อไปครับผมฟังพุ่น เหลือข้างหน้านี่กับประมาณ สองสามหลังครับ บดถือ ตอนเช้าก็บ่ค่อยหมานปานใดครับผม หลังนี้ก็บ่ถือ หลังสุดท้าย ก็บ่ถือครับผม เบิดแล้ว ตอนเช้าได้สี่โตน้อยๆครับผม ก็เมื่อคืนก็ได้ไปหลายโตครับผม ก็ใส่รอบนึงก็ปุละได้ปลาไว้กินตั้ง สามสี่มื้อครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผมหาอยู่หากินกับธรรมชาติเฮาเนาะ บอกไว้เลยบอกบอกเลยว่าปีนี้แบบ ได้ใส่เบ็ดแบบบ่เต็มที่เลยครับผมน้ำมาสาแล้วก็มาแป๊บเดียวครับผม ปลามันก็ใหญ่บ่ทันเนาะมันบ่มีแหล่งเพาะพันธุ์บ่มีแหล่งหากิน มันก็เลยบ่ใหญ่ก็น่าจีประมาณนี้ครับผมหาอยู่หากินเนาะหากใครชอบคลิปแนวนี้หาอยู่หากินกับธรรมชาติแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บาฟรีตายนะครับผมสำหรับเช้าๆนี้ขอให้พี่น้องทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับผมร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านครับผมหากมีสิ่งไหนที่ผิดพลาดหรือคำว่าคำจาบ่สุภาพก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ครับผมจังใดก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องบ๊ายบาย